ก็สถาบันนโยบายสาธารณะนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็รับผิดชอบโครงการป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์วัยรุ่นในจังหวัดชายแดนใต้ โดยใช้กลไกคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ซึ่งเรานำร่องไปเฟสที่1นะคะแค่ 4 อำเภอนะคะ โดยเราพัฒนาโมดูลไป training พชอ ในตำบลบาเจาะจังหวัดนราธิวาสอำเภอเมือง ปัตตานีอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีและอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ แล้วก็ใน 4 อำเภอนี้นะคะได้ผลดีในเรื่องของการดำเนินงาน ก็มีการขยายผลต่อในเฟสที่ 2 ค่ะ ซึ่งเฟสที่2เนี่ยก็เริ่มเป็น 19 อำเภอขึ้นมานะคะ ก็เฟสที่ 2 จะเป็นลักษณะที่ว่าพัฒนาโมดูลต่อนะคะ ในเรื่องของว่าถ้าคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอเนี่ยจะขับเคลื่อนประเด็นตั้งครรภ์วัยรุ่นเนี่ยจะต้องอาศัยองค์ความรู้อะไรบ้างนะคะ ก็มีภาคีเครือข่ายในพื้นที่เนี่ยมาร่วมสนับสนุนนะคะ ทีนี้พอมันได้ผลใน 19 อำเภอนะคะ มีความเห็นกันว่าในหลายภาคส่วนอีก 14 อำเภอที่เหลือนะคะเขาก็มีความสนใจที่จะร่วมขยับขับเคลื่อนก็เลยเกิดเป็นที่มาของ MOU ในวันนี้นะคะ ว่าองค์คาพยพต่างๆ ที่จะร่วมขับเคลื่อนทั้งระดับนโยบายและระดับผู้ปฏิบัติการเนี่ยอย่างเช่น สอบตนะคะ มีสปสชนะคะ สสส กสศนี่ก็คือกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาที่จะทำหน้าที่ช่วยเหลือเด็กที่ออกนอกระบบเข้าสู่ระบบการเรียนอีกครั้งหนึ่งก็คปเขต 12 นะคะ แล้วก็ศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลานะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เจ้าภาพหลักนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นจังหวัดค่ะ ก็คือโดยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ จากยะลาปัตตานีนราธิวาสรวมทั้งหมดแล้ว 13 ฝ่ายค่ะ commitment กันนะคะว่าเราจะร่วมกันตกลงลงนามเพื่อที่จะขับดันขับเคลื่อนนะคะ ประเด็นวาระการตั้งครรภ์วัยรุ่นในจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยเราจะปลอดการตั้งครรภ์วัยรุ่นภายในปีพ.ศ. 2570 ค่ะ วาระวันนี้ก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการสื่อสารทางสาธารณะเผยแพร่ออกไปเพื่อให้เกิดการตื่นรู้ทางสังคมว่าการตั้งครรภ์วัยรุ่นเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็เราจะมีมิติในเรื่องของการช่วยเหลือการดูแลการส่งต่อการให้ข้อมูลเพื่อให้เด็กเนี่ยเข้าถึงสิทธิของตนเองตามมาตรา 5 ตามพรบการป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นพ.ศ. 2559 อย่างไร
คือเวลาทำเรื่องปัญหายากๆเนาะโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องวิถีชีวิตของคน โดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยมันต้องอาศัยการรวมพลังกันหลายภาคส่วนด้วยกัน แต่ว่าเวลาทำงานเนี่ยถ้าต่างคนต่างทำเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สานพลังหรือรวมพลังกันในการแก้ปัญหา การมีแผนจังหวัดขึ้นมาเนี่ยแผนรวมที่ทุกภาคส่วนเนี่ยมาร่วมกันวางเป้าหมายด้วยกัน วางทิศทาง วางวิธีการที่จะขับเคลื่อนด้วยกัน แล้วถ้าสามารถทำให้แผนเนี่ยนะฮะเป็นการลงขันลงทุน ร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยมันก็จะทำให้การแก้ปัญหายากๆอย่างเรื่องการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นเนี่ยมันประสบความสำเร็จไปได้
ผมคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ยจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือพูดภาพใหญ่นะครับ7จังหวัดภาคใต้ภายใต้สิ่งที่เราเผชิญอยู่เนี่ยต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับให้เห็นปัญหาร่วมกันให้รู้สึกว่าเป็นเจ้าของร่วมกันในการที่จะระดมทรัพยากรทั้งความรู้ความสามารถเงินคนของทั้งหลายนะครับมาช่วยกัน
จังหวัดปัตตานีมีพี่น้องมุสลิม 8-90% มีพี่น้องพุทธพี่น้องคริสต์ล้วนมีลูกหลานเยาวชนของเรา เพราะฉะนั้นถามว่าอันดับแรกสุดครอบครัวพึงพอใจไหมถ้าลูกเราคนหนึ่งเกิดการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ไม่ว่าพี่น้องพุทธหรือพี่น้องจีนหรือพี่น้องมุสลิมทุกคนก็ไม่พึงพอใจเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พื้นที่เขาเรียกร้องคือความรู้การให้ความรู้วันนี้เราคงต้องกลับมาดูข้อเท็จจริงของในพื้นที่และเราจะใช้ชุดความรู้อะไรลงไปเราจะเห็นชัดเลยเมื่อกี้ได้อิหมัมกลับมาประทับใจมากได้อิหมัมพูดถึงเรื่องของการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ในมิติของพื้นที่เขาเป็นสิ่งที่เขาต้องการเขาบอกว่าการสร้างให้ความรู้กับทุกคน
ดูแลตั้งแต่คุณแม่ก่อนที่จะเป็นคุณแม่วัยใสเนี่ยจึงเป็นการป้องกันปัญหาที่ดีที่สุดนะครับดีกว่าการแก้ปัญหากส.มีภารกิจตรงครับในการที่จะดูแลน้องๆกลุ่มนี้เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาก่อนที่ปัญหานี้จะลุกลามไปสู่เจเนอเรชันถัดไป ประเด็นที่ 1 เราทำงานในแง่ของการมิติป้องกันนะครับเราทำงานกับโรงเรียนต่างๆครับเพื่อที่จะทำให้โรงเรียนเหล่านี้พยายามดูแลเด็กๆที่อยู่ในระบบการศึกษาของตนเองนะครับเพื่อเป็นการป้องกันก่อนที่จะเกิดปัญหาคุณแม่วัยรุ่นนะครับประเด็นที่2ครับเมื่อปัญหาเกิดขึ้นเราทำงานกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในระดับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเราทำงานกับทางมหาวิทยาลัยนะครับในการที่จะพยายามทำให้เกิดกลไกระดับจังหวัดในการที่จะดึงน้องๆกลุ่มนี้กลับเข้าสู่ลู่กลับเข้าสู่ track ของการดูแลช่วยเหลือนะครับ track หนึ่งเนี่ยเป็นการทำงานในมิติชุมชนนะครับที่จะให้ชุมชนเนี่ยค้นหาดูแลช่วยเหลือน้องๆกลุ่มที่อาจจะเกิดปัญหาแล้วนะครับแล้วก็ต้องการกลับเข้าสู่ track ของการศึกษาเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับน้องๆในอนาคตนะครับ
ด้วยปรัชญาการทำงานของสสส.เราทำงานแบบสร้างนำซ่อม เพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าจะไปดูตัวเลขเนี่ยเราพบถึงข้อมูลของแม่วัยรุ่นเยอะมากครับในประเด็นการสร้างสุขภาวะเพื่อให้ชุมชนสามารถจัดการปัญหาบริหารเรื่องความสามารถในการดูแลเรื่องสุขภาพทางเพศเป็นเรื่องสำคัญมากมันพชอครับกลไกพชอพชตเนี่ยเป็นกลไกที่จะช่วยให้ทีมทำงานสามารถที่จะผลักดันประเด็นนี้เข้าไปสู่กลไกระดับท้องที่ครับการมีนายอำเภอนั่งหัวโต๊ะการมีสสจเป็นทีมสนับสนุนเนี่ยช่วยให้กลไกการขับเคลื่อนเชิงพื้นที่เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนมากงั้นสสสมองถึงการใช้นวัตกรรมเหล่านี้ครับเพื่อที่จะขยายผลไปยังพื้นที่ต่างๆความท้าทายในเชิงการเข้าถึงบริการที่ไม่แน่ใจว่าเป็นมิตรขนาดไหน วิธีคิด mindset ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม ซึ่งส่งผลต่อการท้องตั้งแต่อายุยังน้อย หรือแม้กระทั่งทำยังไงให้การเข้าถึงบริการคุมกำเนิด หรือบริการที่ทำให้เขารู้สึกมีทักษะชีวิตในการป้องกันปัญหา ซึ่งเป็นเรื่องท้าทายของไม่ใช่เฉพาะภาคใต้อย่างเดียว แต่ทุกภาคที่การเข้าถึงบริการที่เป็นมิตรบริการสุขอนามัยบริการเรื่องเพศที่มันเป็นเรื่องสติ๊กมามันเป็นเรื่องน่าอาย มันพูดไม่ได้ เหล่านี้คือความลำบากครับแต่อย่างใดเรามองถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีทางออกอะไรที่เป็นปัญหาของประเทศเป็นบทบาทสำคัญที่สสต้องเร่งดำเนินการครับ
การที่เด็กตั้งครรภ์นะคะมันจะเกิดผลรุนแรงกับเด็กตามต่อมาก็คือในเรื่องของคุณภาพชีวิตที่มันค่อยๆลดลงไปจนถึงคุณภาพชีวิตลูกเกิดใหม่ที่จะค่อยๆลดลงไปอะค่ะที่สำคัญของการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนนะคะต้องทำให้เด็กเนี่ยมีความฉลาดรอบรู้ในเรื่องของการที่จะป้องกันตนเองมีทักษะการปฏิเสธมีความรู้ในเรื่องของเพศวิถีเขาจะต้องรู้จักวิธีการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดปัญหาตามมาทั้งในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเรื่องของการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมอันนี้ถือเป็นประเด็นสำคัญค่ะ
อยากเห็นภาพของการให้ความรู้ให้ความพร้อมกับเด็กๆของเรากับเยาวชนของเรากับลูกหลานของเราเพราะฉะนั้นเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าพวกเรามาช่วยกันสิ่งที่เราจะได้คุณภาพของคนของเราคุณภาพชีวิตของผู้หญิงเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันก็คือต่อความแข็งแรงความยั่งยืนของสังคมความเข้มแข็งของสังคมสะท้อนไปถึงเด็กเหล่านี้ซึ่งเขาก็จะต้องเป็นกำลังสำคัญของชุมชนของสังคม
เห็น passion ของผู้คนที่เข้ามาลงนามใน MOU เห็นการมีเป้าหมายเดียวกัน ในการช่วยให้ปัญหาท้องวัยรุ่นเนี่ยจะหายไปในพื้นที่ภาคใต้รวมถึงปัญหาท้องซ้ำนะครับเห็นถึงพละกำลังของพี่ๆเพื่อนๆทั้งทุกภาคส่วนเลย เราเห็นเป้าหมายที่ดี เราเห็นการขับเคลื่อนที่ชัดเจนสสสเองก็ commit ในการขับเคลื่อนงานในอีกเฟสหนึ่งเพื่อที่จะทำงานท้องวัยรุ่นให้ครบทุกอำเภอใน 3 จังหวัดชายแดนใต้เพื่อให้เราได้ขยายผลตัว intervention ตัวโมเดลเนี่ยครับลงสู่พื้นที่มากขึ้นครับ
ครับจากในวันนี้นี่จะมีผลกระทบยังไงก็ชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าผู้หลักผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับให้คำมั่นสัญญานะครับว่าเราต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันตรงนี้เนี่ยเราต้องมาช่วยกันนะครับในส่วนที่ 1 ในส่วนที่2ทางสสสเองเนี่ยได้มีความเข้าใจในเรื่องของประเด็นนี้มากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของกองทุนจะได้สนับสนุนพื้นที่อย่างเต็มที่ในการขยับส่วนที่ 3 คือผู้นำศาสนา ตอนนี้ผู้นำศาสนาเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าอันนี้เป็นประเด็นที่เราจะต้องมาเอาใจใส่นะครับแต่ที่สำคัญนะครับในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าดูทั้งผู้ใหญ่เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าถ้าจะขยับแล้วเนี่ยต้องเป็นบริบทของพื้นที่ 3 จังหวัดนั่นคือบริบทของมุสลิม บริบทของศาสนาอิสลามนะครับขับเคลื่อนตรงนี้ครับ
ก็ในฐานะที่เป็นพี่เลี้ยงหรือว่าเป็นวิทยากรประจำโครงการนะครับคือณตอนนี้ก็เกิดการรับรู้ในวงของสาธารณสุขเป็นส่วนใหญ่เครือข่ายเนี่ยได้มีโอกาสในการมามีส่วนร่วมกันมากขึ้นจากเวทีวันนี้เรื่องที่จะออกแบบร่วมกันทำงานในภายภาคหน้าเนี่ยผมคิดว่าในฐานของชุมชนตำบลได้มีโอกาสตรงนี้มากขึ้นในเรื่องของการออกแบบร่วมกันคิดร่วมกันอะไรพวกนี้ผมว่าไอ้นี่จะเป็นทิศทางหรือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะสร้างความเป็นเจ้าของร่วมสร้างการทำงานที่มัน สอดคล้องกับวิถีวัฒนธรรม ที่ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่จะขยับไปภายภาคหน้า
เวทีวันนี้เราจะเห็น network นะครับเราจะเห็นคนที่จะมาทำงานในเรื่องนี้ในระดับพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยหลากหลายมากเลยนะครับทั้งกลุ่มเหล่านี้จะเป็นคนที่จะลงไปค้นหาดูแลช่วยเหลือแล้วก็ส่งต่อทำให้ปัญหานี้มันสามารถที่จะลงไปแก้ในรายบุคคลได้นะครับปัญหานี้ไม่สามารถแก้ได้โดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเราจะเห็นว่าความร่วมมือนี้จะนำไปสู่การแก้ปัญหาในระยะยาวได้อย่างไรนะครับ
ในเมื่อเราเห็นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องช่วยแก้กันแล้วเนี่ยผมคิดว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายไม่ยากเกินความสามารถ และเราก็จะมีต้นทุนดีๆ ต้นทุนที่สำคัญที่สุดก็คือหัวใจที่มาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน คนเหล่านี้ก็คืออนาคตที่จะดูแลพวกเราต่อไปนะครับ